ใครก็เจอต่อไปรอกอนี้ลุยครับพี่ปั๊บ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  เอาไม้พี่นะครับ พี่เจมส์นะครับรอกอนี้นับห้า โอ้โหยาขาวชนวนนะพี่เจมส์ ยาขาวชนวนนะพี่รอกอนี้ โดดได้โดดปาดได้ปาดหนึ่งสองสามหกครับโอ้โหทำไมหกไม่เป็นสี่วะนะพี่ รอกอนี้ครับ หนึ่งสองสามหกโอ้โหถ้าเป็นสี่นี่ มาเลยนะรายการนี้สองร้อยครับรายการนี้ครับ โดดได้โดดปาดได้ปาดลุยครับพี่ใส่พาราเลยครับรายการนี้ครับ สองร้อยยี่สิบพี่สุธาทิพย์รายการนี้ครับ สองร้อยยี่สิบโดดได้โดดปาดได้ปาดนับสามสองหนึ่งสองร้อยยี่สิบรายการนับศูนย์สองร้อยยี่สิบรายการนับถิงสองร้อยยี่สิบโดดได้โดดปาดได้ปาดโดดได้จวดสองร้อยสามสิบพี่อาทิตย์สองร้อยสามสิบครับพี่รายการนี้ครับน้ำทองแบบนี้รอกอนี้สองร้อยสามสิบพี่อาทิตย์รายการนี้รอกอนี้ โดดได้โดดปาดได้ปาดโดดได้จอดรายการนี้ครับไม่มีคำว่านี้สองร้อยสามสิบนับห้าสี่สามสองหนึ่งรอกอนี้จิตการประมงไปแล้วครับพี่ชาย สองร้อยสามสิบจิตการประมงครับปั๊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 บ โอ้โหเนื้อชนวนด้วยชนวนพารานี้เอาไปท่วมเลยพี่ น้ำทองมาแล้วครับรายการนี้สองร้อยสามสิบขอบพระคุณครับ พี่อาทิตย์ครับเจอ พี่อาทิตย์ครับเจอครับพี่ พี่อาทิตย์พี่อาทิตย์รอก่อนนี้ครับ โอ้สองร้อยสี่สิบไม่ทันนะพี่ อันนี้พี่อาทิตย์ได้ไป พี่อาทิตย์กดหนึ่งครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครับพี่อาทิตย์ พี่อาทิตย์นะครับ